อาโลก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม FC online นะ วันนี้จะมารีวิวฟูลทีมลิเวอร์พูลบวกแปดของผมนะ ซึ่งทีมที่ผมสร้างมานี่หมดตังไปประมาณ สองพัน นิดๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะไปเติมพวก เอฟ ซี Pass แล้วก็แพ็คเงินทั้งหลายนะ ที่ผมจัดมาจะได้ทีมประมาณนี้ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ งั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูที่โกจะเป็นมิโนเล็กนะครับผม ในอนาคตผมจะเปลี่ยนเป็นอาริซอน ตัวนี้อยู่ในระดับที่สูงพอสมควร และมี stat ที่ดีนะ ในงบราคา สามพัน แล้ว ไปต่อกันที่คู่เซนเตอร์กันเลยนะครับ จะเป็นฟานไดกับโจโกเมสนะ เป็นสองตัวที่วิ่งไว ก็ถือว่าเป็นปีที่เก่านะสองปี แต่ถ้าบวกแปดก็พอถูไถไปได้อยู่ ส่วนเรื่องนิสัยก็ก็จะประมาณนี้นะครับ โจเมสมีเจ็บด้วย ราคาของทั้งคู่ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น กับ หมื่นสามพัน นะครับ ซึ่งดูตาม stat แล้วโจโกเมสจะได้ไวคล่องมากกว่า ต่อไปไปดูคู่แบ็กซ้ายขวากันเลยนะครับ จะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับโมเรโนนะครับ เนี่ยราคาโอ้ราคาสูงกว่าเดิมอะโมเรโนนี่ผมได้มาในราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ เทนผมได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน แต่ว่าตอนนี้ก็โอ้โหราคาดีดสูงมากครับ นิสัยก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นแบ็คบุกทั้งคู่เลยนะ โมเรโนจะได้เรื่องความเร็วล่อไป หนึ่งร้อยสามหก ทั้งสองก็จะเด่นในเปิดบอลทั้งคู่นะ จะเด่นไปทางเทนเรื่องเข้าปะทะโมเรโนกินขาดเลยฮะ ไปต่อกันที่กลางรับกันเลยนะครับ ผมเลือกใช้เป็นเอมเล่ชานกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ราคาทั้งสองก็ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น กับ หมื่นสามพัน นะครับ ส่วนนิสัยทั้งสองคน เอมเล่ชานจะได้ เข้าปะทะได้ดี ความเร็วถือว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นๆนะ ยิงไกลส่งสั้นอะไรได้ดี ปั่นโค้ง เปิดบอล เรื่องเกมรับ เออดูดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าจะไปเด่นทางด้านเอมเล่ชานซะมากกว่า ต่อไปขึ้นไปดูที่กลางรุกกันเลยนะครับผม เป็นขวัญใจมหาชนของลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับ สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับผม ถูกแล้วก็มีคุณภาพแล้วนะ ตอนนั้นผมซื้อมาราคาประมาณ สามหมื่น แต่ตอนนี้ขึ้นไป สี่หมื่น แล้วตกมาเหลือ สองหมื่น ก็ ใครที่สนใจก็ลองลองเล่นกันดูได้นะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ stat นี่ดีทุกอย่างเลย งั้นไปต่อกันที่คู่ปีกซ้ายปีกขวานะครับ จะเป็นทางด้านของซาดิโอมาเน่และเดียโก้โชต้าทั้งสองคนนี่ราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กับ หมื่นสองพัน นะครับผม มาดูกันที่ stat ความเร็วทั้งสองคนก็อยู่ในค่อนข้างโอเคนะครับ ซึ่งโชต้านี่สองเท้าด้วยนะครับ เรื่องความคล่องตัวเลี้ยงบอลนี่จะไป เด่นทางด้านซาดิโอมาเน่นะ ก็ทั้งสองคนนี่ก็ถือว่าเป็นปีกที่ใช้ได้นะครับ มาดูกองหน้านะครับ ก็คือเคนนี่ดัตคิดนะครับ ถนัดสองเท้า มีเลี้ยงบอลเร็วไซก้อย เรื่องของ stat ก็ ความเร็วถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลย ยิงไกลยืนตำแหน่งเตะลูกโทษนี่ได้หมดเลยครับ เลี้ยงบอลนี่ถือว่าจี๊ดจ๊าดมาก คุมบอลคล่องตัวอะไรพวกนี้ ก็โกก็จะได้ overall บวกสี่นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะได้ overall บวกสาม ความเร็วสาม แล้วก็ปฏิกิริยาสามนะครับ ซึ่งแผนของผมก็ สี่สองสามหนึ่ง ประมาณนี้ครับ มูลค่าทีมทั้งหมดของผมก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนล้าน ก็ถือว่าเป็นทีมที่โหดพอสมควรแล้ว มันก็ขึ้นอยู่ที่คนเล่นด้วยนะ เดี๋ยวว่าจะพาทีมนี้ไปลุยแรงค์ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไป ขวาแรกนะครับ ไป ส่งให้เจอราร์ด วันทู ซาดิโอมาเน่ โมเรโน เปิดเข้ากลาง พักอกและบอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับผม แล้วมาดูเกมรับทางฝั่งเราบ้างนะครับ ส่งบอล เปิดบอลโค้งๆ ดูดบอลลงอย่างสวยงาม โฮเรโร่หลง ยังได้อยู่ เลื้อย ตัดเข้าในยิงติดบล็อกของโจโกเมส มาดูทางฝั่งเกมบุกของเราบ้างนะครับ ซาดิโอมาเน่ เลื้อย เลื้อย เสาแรกอย่างนิ่มๆ เกมบุกทางฝั่งเรานะ เฮนโดเสียบอลไหม โจต้าเก็บได้ ไม่ชาน โจต้า ชินิดาคิด มุด มุด มุดไหลเข้ามา หาตัวเชื่อม หาตัวใจ ส่งให้โจต้า ปาดหน้าเค้กเข้าไปอย่างสวยงาม ซาดิโอมาเน่ โมโยโรตัดได้ ไหล เรื่อยๆ ทำช่อง เปิดให้ดักคิด เฟิร์สทัชไปหนึ่งที จับยาวไปนะครับ เสียดายมากเลย มาดูเกมรับของเราครับ เปิดเต็มมุม ยึกยึก เข้ากลาง และดึง power shot หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ จังหวะนี้ ซอนเฮิงมิน แล้วเป็นเกมบุกของเรานะครับ เปิดออกข้างเทนอเล็กซานเดอร์อาโน เปิด อืมทีนี้นะ อืม ไม่ได้นะครับ โดนสวนนะครับ จังหวะนี้ยังไงหมุน เปิดออกข้างมาแล้ว โมโนวิ่งไม่ทัน ฟันได้หลง โอ้โจโกเมสยังมาบล็อกได้นะ เอาแกะโดนสวนนี่ก็โดนบุกตอดตัดเกมได้ ที่นี่รักคิด ส่งให้เจอราร์ด เจอราร์ดทำไงทำไง โดนเบียด เอมเรชานส่งให้รักคิด ยิงเสาแรก อือหือเซฟอย่างฉิวเฉียด ซาดิโอมานี่ ที่นี่รักคิด ส่งให้ซาดิโอมานี่ เสาแรกแบบนิ่มๆ เป็นเกมบุกของเราเจอราร์ด โมเรโน มาเน่ ทำไง ยึกไปหนึ่งที ปาดหน้าเค้กติดบล็อก ซ้ำได้ โยนบอลมา เราตัดได้ครับ ซาร่า โจต้า ปั่นโค้งๆชนเสา ตัดคิดยังได้อยู่ เสาแรกแบบนิ่มๆไปอีกหนึ่งลูกครับผม อ่ะ เกมบุกของเรา เทนเล็กซเดอร์อาโน เปิดให้กับหลุยส์ดีอาร์ต เบียดได้อยู่ หมุนไปหนึ่งทีโดนตัดขาแล้ว โอ้โห เสียดายมาก และมาเป็นฟรีคิกระยะหวังผลนะครับ ด้วยเจอหลาดนะครับ ผมนี่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน ฟรีคิกมาเยอะละ เดี๋ยวผมว่าจะใส่ก้อยเข้าโกไปเลยนะครับ ระยะนี้แหละ ประมาณนี้
มึงดู โอ้ มึงดู เฮียเฮีย